ละครดังขนาดนี้อยู่มา 7-8 ปีขนาดนี้มีช่วงหนึ่งที่แบบโอ้หลายช่วงเลยล่ะที่จะเลิกทำถึง3 ครั้งด้วยกัน
ไม่น่าเชื่อเพราะว่าดังมากจะเลิกทำไม
เกิดอะไรขึ้น
ครั้งแรกนี่มอสจะบวชครับ
ไม่ใช่
ครั้งที่สองท่านจะแต่งงานฮะ
อ๋อเหรอเอาจริงๆ
มีอยู่ปัญหาเดียวนะ
ฮะ
มันมีอยู่คนเดียวครับที่เป็นปัญหา
เพราะว่ามันมีบางคนมันรวยแล้วไง
อ๋อ
ไอ้คนจนๆอย่างเราก็เลยลำบากไปด้วย
ครับ
ครับ
คือเราต้องหากินใช่ไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เกิดอะไรขึ้นกี่ปี
พี่ฮะเดี๋ยวขอโทรศัพท์ได้ไหม
ทำไมครับ
จะฟ้องแม่โดนแกล้งโดน
โอ้ โหนี่นอกจากฐานะดีแล้วยังเป็นลูกแง่อีกด้วย
ไม่ตอนนี้ต้องเรียกคุณหญิงต้องเรียกคุณหญิงแม่
คุณหนูว่าคุณหนู
เหรอฮะแหม perfect จริงๆทำไมล่ะครับ
ก็ผมเนี่ยนะครับ ก็ช่วงนั้นเนี่ยผมเบื่อเมืองไทย
หลังจากเล่นมากี่ปีคะ
เล่นมา3 ปีนะ
3 ปี
ครับ
หลังจากสาม
ได้ฮะ
เล่นมา3 ปี
แล้วดังแล้วดังใช่แล้วทำไมล่ะคะ
ครับ ก็อยากไปเรียนเมืองนอกครับ
อยากไปเรียนต่อฮะ
เพิ่งจบ
คือจบ
อยากไปเรียนเพิ่งจบแล้วก็อยากไปแบบ
หาประสบการณ์
เห็นเพื่อนเนี่ยไปกันแบบก็อยากไป
วัยดินเพื่อน
เรียนภาษาอยากไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากไปเรียน
แต่พวกพี่พวกเนี้ยเขาบอกว่าไอ้มอส มึงทุบหม้อข้าวกู
เดี๋ยวเขาต้องเข้าใจนิดนึง
ค่าน้ำค่าไฟ
ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะ
ผ่อนรถผ่อนบ้านมึงเอาไปหมด
นี่คือเงินเดือน
พี่กบอะฮะ
ไม่เราพูดกันตรงๆนะในฐานะคนมาทำเป็นอาชีพนี่คืออาชีพผมใช่ไหมฮะ
ครับ ถูก
แล้วอยู่ดีจะไปเลิกทำไมล่ะมอสทุกวันนี้
จะทำให้เราหมดอาชีพ
มันก็ยังไปของมันได้
แล้วกำลังดังๆดีๆอยู่ด้วย
แล้วจะเรียนทำไมเรียนไปก็ไม่เห็นใช้อะไรเลยทุกวันนี้ถามจริงตั้งแต่เรียนวิศวะจบมามีใครกล้าสร้างเอาไปสร้างบ้านไหม สักหลังหนึ่งเคยหรือยัง
เคยไหมครับ
ผมไม่กล้าผมไม่กล้า
นี่ เดี๋ยวก่อนคุณกบหยุดเถอะบ้านตัวเองยังให้คนอื่นออกแบบทำให้เลย
ใช่7 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลยบ้านมันน่ะ
บ้านมันตอนนี้ยังไม่รู้จะ
ไม่ก็คือ
แล้วจะไปทำไม
ประตูสีอะไรเลยพี่
ไม่ผมก็คือปรึกษากับพวกพี่เขาบอกว่า
ครับ
ก็คือพี่ผมอยากไปเรียนนอกคือผมเนี่ยผมพูดออกไปเนี่ยผมก็นึกว่ามันเป็นเรื่องแบบ
ไปเรียน
เฉยๆไม่มีอะไร
ก็
ง่ายๆง่ายๆ
อยากจะเล่น หมออยากเล่นหมอก็มาเล่น
เราก็ออกไปเขาเล่นกันสองคน
หมออยากเลิกก็มาบอกเลยก็เลิก จริงๆไม่เป็นอย่างนั้น ทุกคนเนี่ยนัดประชุมกันโทรมาบอกมอสเดี๋ยวมีประชุมสามหนุ่มสามมุมพี่บอยเรียกประชุมใหญ่
เดี๋ยวมีเหลืองแน่
ครับ
ผมก็แบบว่า
มีเรื่องแก้ด้วย เรื่อง
จนถึงทุกวันนี้ยังไม่แก้ให้กันเลย
ยังไม่เก็ตเลยฮะ
ครับยังไม่แก้ให้กันเลยครับ
ก็เลยนัดไปปุ๊บผมก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมต้องมีประชุมอะไรกันขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปในที่ห้องประชุมปุ๊บ
ก็แค่ไปเรียน
ครับ
โต๊ะใหญ่มากเป็นโต๊ะกลมนั่งกันแบบพี่แท่งพี่กบมีทีมงาน ทีมฉากทีมอะไรนั่งกันปุ๊บพี่บอยก็เริ่มพูดเอาละวันนี้เนี่ยที่เรามานั่งประชุมกันเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ เดี๋ยวสามหนุ่มสามมุมเนี่ยเราจะต้อง คงจะต้องปิดทำการแล้วก็ไม่ถ่ายต่อไปเพราะว่า มีใครบางคนเนี่ย
ครับ
โห
อ๋อใช่ว่าใครบางคนด้วยนะ
มีใครบางคนต้องมีภารกิจต้องไปทำอะไรที่ทำ
กดดันมากนะ
แต่โทษนะในใจคุณคิดอยู่แล้วยังไงผมก็เลิก
คือในใจผมเนี่ยผมก็นั่งยังนั่งนิ่งๆครับเขาก็ถามบอกว่าพี่กบว่าไง
ครับ
พี่กบบอกว่าแล้วแต่ นะครับ
แต่ในใจ
แต่ในใจผม
ค่าน้ำค่าไฟ
แล้วแต่ค่าน้ำค่าไฟผ่อนบ้านผ่อนรถ
คือเขาก็ถามว่า พุ่มกับว่าที่ผ่านมา3 ปีมันมีปัญหาอะไรไหมเขียนบทไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยถามมาคือตะล่อมถามจนหมดแล้ว
ครับ ไล่หมดทุกคน
ไล่หมดแล้วพี่แท่งมีปัญหาไหมก็แล้วแต่ไม่มีปัญหาจะเลิกก็โอเคคือบรรยากาศนี่ คือแบบว่ามันไม่ใช่แบบสนุกนะมันเครียดมากเลย
ตึงเครียด ไม่คุยกับคุณเลยใช่ไหมคุยกับคนอื่นทั้งหมด
ไม่คุยกับผมเลยแล้วสุดท้ายปุ๊บ ตกลงมอสเนี่ย อยากจะให้3หนุ่ม3มุมเลิกไหม
โอ้โหอ้าวต้องเป็นคนตัดสินนี่
ผมก็บอกว่า ไม่อยากให้เลิกครับ
อ้าว อ้าวก็คุณบอกยังไงคุณก็จะไปเรียน
จะไปเรียนต่อไง
คือตอนหลังเนี่ยมันเริ่ม ใจผมมันเริ่มเต้นตึกๆทำไมมันเครียดอย่างนี้วะ
ชะตามันต้องมาอยู่กับ
เออ
ชะตาชีวิต
คือทุกคนก็คิดว่าแบบว่ามอสคงไปพูดว่าก็คือผมอยากไปเรียนมอครับอยาก
คือต้องยืนยัน
ไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยคือพูดมาเลย ผมไม่ได้อยากเลิกพี่
เออ
มองหน้าอย่างเงี้ย
พี่ประชุมกันทำไมเหรอ พี่ประชุมอะไรกันเนี่ย
พี่บอยก็พูดบอกว่าพี่บอยก็เริ่มมองหน้าคนที่นัดประชุมทั้งหมดเนี่ย
เปลี่ยนไอเดียเลยทันที
ครับ
อ้าว เรานัดประชุมทำไมเนี่ยไอ้มอสมันไม่เห็นจะอยากจะไป
เราประชุมกันทำไมเนี่ย
เออไม่มีอะไรนี่
ไหนเลย ผมก็กลัว
กลัว
คือจริงๆนะกดดันเลิก
ทุกคนก็อ้าวแล้วงั้นก็ไม่มีใครอยากเลิกก็ปิดประชุมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครั้งแรก
พอออกมาโดนด่ายับเลยทุกมึง
ทุกคนมารุมหมด
หมดเลยเอายังไงเอายัง
ไหน แกบอกแกจะไปเรียนไงใช่ไหม
ใช่
แต่
เออ
นั่นคือครั้งแรก
ก็ไม่เสียใจเลยใช่ไหมคะคืออยู่ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ก็ได้
ก็ไม่คือ
ไม่ไปก็ได้ไม่ไปเรียนก็ได้
ไม่ไปก็ได้ครับตอนนั้นไม่ไปก็ได้ก็โอเคคือ
ฮะ
ไม่ไปเรียนก็ได้ครับ
อ่ะก็ผ่านพ้นไป
ก็ผ่านไปครั้งแรก
ก็ยังจะมีเลิกอีกเหรอ
ผ่านไป ครั้งแรกที่โดนนี่ก็บรรยากาศก็มาคุแล้วก็เครียดแล้วก็ไม่กล้าไปแล้วครั้งที่สองยังกล้าที่จะขอเขาเลิกอีกแล้วคุณคนเดิมใช่ไหมคะ
ครับผม ใคร
คนเดิมครับ
คนเดิมนะฮะ
อีกแล้ว
คนเดิม
อีกแล้วเหรอมอส
ผ่านมากี่ปีคะผ่านมากี่ปี
คือผมจริงๆแล้วผมรักสามหนุ่มสามมุมมากเลยนะครับ
ค่ะ
ออกตัวดีครับ
แล้วทีนี้ผ่านมาอีกกี่ปีที่ไปกล้าขอเขาเลิกอีก
อีก 2 ปีครับ
มันจะไปเรียนจริงๆฮะคราวนี้
อันนี้คือไปเรียนจริงไปจริงๆครับ
จริงเหรออยากมากแล้ว
จะไปเรียนอะไรฮะตอนนั้นถามจริงเหรอ
โอ้นี่
ชอบ
พี่แท่ง
คำถามนี้มาก
น้ำเสียงพี่เหยียดหยามมากเลยครับพี่
จะไปเรียนจริง
เออจริงๆจะไปเรียนอะไร
นี่ไปเรียนอะไร ไม่รู้ไปเรียนอะไร
นี่เมื่อกี้นี่ถือว่าจังหวะได้มากเลยนะ
เออนานๆทีนะเนี่ย
ไม่เคยถามมันมาหลายปีแล้วฮะ
ฮะ
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่เคยจะมานั่งถาม
อ่ะงั้นต้องตอบแล้วฮะ
จะไปเรียนอะไรของมึง
เอาจะไปเรียนอะไรครับ
จะไปเรียนอะไร
จะเอาวิชาความรู้มาช่วยชาติบ้านเมืองนี่เหรอหรืออะไร
ไม่ใช่ก็คือแบบที่บ้านเนี่ยไฮโซ
เป็นเรื่องของฐานะทางบ้าน
เป็นคือที่บ้านไฮโซแต่ว่าคือที่บ้าน ก็มีรู้จักกับอีกหลายๆครอบครัวที่เป็นไฮโซเหมือนกัน
ไฮโซเช่นกัน
แต่ทุกครอบครัวเนี่ยส่งไปเรียนเมืองนอกหมดเลย
ทำเพื่อตระกูลนี่
ทำไมผมไม่ได้ส่งไป ไม่คืออยากชอบเรียนภาษาอังกฤษชอบพูดภาษาอังกฤษ
แล้วกลับไปเรียนอ๋อไปเรียนภาษา
เรียนภาษาครับ
โถ AUA ก็มี
เออบาลิสก็มี
ไม่หรือเอาอาจารย์ฝรั่งมาที่บ้านก็ได้ฝรั่งทั้งบ้านเลยก็ได้
เขาอยากไปหาประสบการณ์
อยากไปทอดไข่ว่างั้นเถอะกินไข่เจียว
มันได้ใช้ชีวิตพี่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อไปแล้วไงพอ
เราได้อะไรผมไป
คือเป็นลูกคุณหนูมา
พี่ครับผมไปเยี่ยมเมืองนอกอ่ะคนไทยเต็มเลย บ้านเขาว่า เพื่อนรูเมทก็คนไทยทำอาหารก็คนไทยไปกินข้าวร้านไทย
ก็ไม่ได้ใช้ภาษา
ไม่เห็นพูดเลยภาษาอังกฤษ
เออแล้วจะไปทำไมเนี่ย
แล้วก็ไม่เห็นเป็นแวดล้อมเมืองนอก
ไม่มีอะไรเลยไม่มีสภาพอะไรเหมือนเมืองนอกเลยสักอย่าง
เอางี้ป่ะได้ไปไหมครั้งนี้
ก็คือครั้งนี้เนี่ยผมก็ไม่บอกพี่กบพี่แท่งละ
ไปขอ
เออไม่ปรึกษาดีกว่า
ไม่ปรึกษาแล้วอันนี้คือทีมงานผมก็ไม่พูดละ
เอาไปบอกพี่บอยเลยเหรอฮะ
ก็คือตรงไปที่พี่บอยเลย
เอา
พี่บอยครับผมอยากไปเรียนเมืองนอกครับ
อืม
ครับ
เอาจริงๆมอส
ครับ
ครั้งนี้ไปแน่หรือเปล่า
เพราะว่าต้องนัดเปิดประชุมไงแล้วเปลือง
เอา
ใช่
ตัดสินใจหน่อยคือบอยเริ่มเอือมแล้วช่วยตัดสินใจนิดนึง
มาก
อันนี้ตัดตอนเลยแต่คนเดียวเลยตัวต่อตัว
อันนี้คือผมปะทะตรงเลยก็คือบอกว่าพี่ผมไปแน่ๆครับบอกก็ เอาแน่ใช่ไหมคือพี่เนี่ยจะได้ มอสจะออกไปเลยหรือว่าจะพักก่อน
ครับ
อยาก
ยังมีทางเลือก
ยังมีทางเลือกยังมีทางเลือกฮะ
ไปเรียน กี่ปีอยากไปเรียนกี่เดือน
ครับ
ผมก็บอกว่า ผมขอ6 เดือนครับพี่พี่บอยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้
ครับ
ครับก็ครั้งนั้นก็คือได้ไป6 เดือนแล้วก็
ได้ไป
พี่กบกับพี่แท่งต้องไปเปิดร้านขายอะไรสักอย่าง
ก็คือเขียนบทให้คุณหายไปแหละในเรื่อง
ครับ
คือในเรื่อง
หายไปในเหตุคือไปเรียนหนังสือ
ก็ไปเรียนหนังสือฮะไปเรียนเมืองนอก
ในเรื่องนะคะ
ก็เขียนบทเป็นหนังสือ
ไม่ถ้าเอาอย่างตอนแรกที่คุยก็จบไปแล้ววันนี้ เราก็ยังอยู่ได้ถึงวันนี้
ใช่
ทำไมอะครับ
แล้วถ้ามันไม่กลับมาแล้วเราก็อยู่กันสองคนแล้วก็เปิดร้านอาหารไป
บทที่แก้บอกว่าโดนรถชนซะ ก็ไม่ต้องไปรอ6 เดือน7 เดือนอะไร
ไม่ต้องรอกลับไม่กลับช่างมัน
ป่านนี้เรายังอยู่เลย
ถามพี่กบพี่แท่งดีกว่าน้องไม่อยู่เล่นกันแค่สองคนมันเหมือนอะไรขาดไปไหมแปลกๆไหม
ยังไงมันเป็นยังไงบทเป็นยังไง
โคตรสนุกเลย
สบาย สบาย พลิ้วอ่ะเคยได้ยินไหมครับพลิ้ว
เตรียม
พลิ้ว
คือกำลังจะบอกทีมงานว่าแบบ
รับส่งกัน
โอ้โห
ขอผ้าเช็ดน้ำตาหน่อยเพราะว่าคงต้องแบบ
พลิ้วเคยเลิกตี
คงเศร้า
4ใช่ไหมครับผมอยู่2
ฮะ
คน4 โมงเย็นก็เลิกแล้ว
ผมให้สัมภาษณ์ทีมงานบอกว่าผมอยู่ที่อเมริกาเนี่ยไปเช่า VCD ของสามหนุ่มมาดู
ครับ แล้วเป็นไงฮะ
คิดถึง
เศร้ามาก
โอ้โห ลุงนี้ไม่กลับมาดีกว่า
แต่ ทางนี้เขามีความสุข
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อะไรนะผมไม่กลับมาหรอก
โอ้โห
สามหนุ่มนะได้แค่5 ปีไม่ถึงมาถึงแบบถึงวันนี้หรอก
ไม่เดี๋ยวไอ้ที่ถูกใจนี่อะไรวะในที่สุดผมก็รู้ว่ามันไม่ได้อะไรกลับมา
เอาแหมอย่างน้อยเนี่ยก็ผสมภาษา
มันก็พูดได้
วัฒนธรรมเมียแหม่ม
ใช่
ตอนนี้พี่แท่งไปเตะ
มีไหมคะ
มี
บอลที่
ไหมพี่เขาถาม
เมียแหม่มมีไหมคะ
ได้อะไรไม่ได้มีหม่ำ
ได้มีบ้างไหมคะ
ไม่มีครับพี่
เอานี่อยู่เมืองไทยก็ได้นี่ยังได้ผัวฝรั่งเลย
ก๊อฟกำลังบอกไม่ต้องไปไกลใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ดีกว่า
ที่นี่ก็มี
เปิดร้านอิตาเลียนไปนะ
เนาะ
แกมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย
สอนน้องมัน ว่าไม่ต้องไปที่นี่ก็มี
อ๋อ ใช่
อ่ะก็กลับมา
นะคะ กลับมาก็เริ่มถ่ายกันต่อมาเข้ามุกก็เรียนจบแล้วบทก็เปลี่ยนแปลงไป
ก็ไม่มีปัญหาละ
และไอ้ครั้งสุดท้ายที่ขอลานี่ใครขออีกคะที่จะเลิกเนี่ย
ครั้งสุดท้ายอะครับ
มันเกิดเหตุอะไร
ครั้งสุดท้ายเหรอ
ครั้งที่สามเนี่ย
ก็คง
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่คุณหมอแล้วไม่
ไม่ใช่
จะร้อน
แล้ว
เรียนแล้ว
ตัวอะไรเรา
พอแล้ว2 ครั้ง
จะร้อนตัวอะไร
ทำไมครั้งที่สามเกิดอะไร
มันเต็มที่นะ
มันเต็มที่ฮะคือ
เต็มที่ครับเต็มที่
รู้ตัวกันเองเหรอฮะ
ครับ
มัน
กี่ปีคือปีที่7
สุกงอมแล้ว
7 ครึ่งฮะ
7 ครึ่งหมูจะ
ครับ
ประมาณ 7-8 ปีอยู่ด้วยกันทุกอาทิตย์เนี่ย
8 ปี
ใจหายไหมฮะอยู่ๆก็ตัดสินใจว่าเลิกพร้อมกันเพราะมันต้องเลิกแล้วล่ะ
รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราทำกันมาแบบเต็มที่แล้วอะเราได้เล่นทุกมุมและทุกแบบของครอบครัวที่ควรจะเป็นแล้วถ้าเกิดปัญหาอีกมันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆในบ้านนะฮะพี่น้องเอาเยอะเดี๋ยวก็มีเรื่องว่ามันจะเหมือนเดิมแล้วเรารู้สึกว่า
เริ่มวนแล้ว ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ออกไปได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆดีกว่าเหมือนเรียนจบจากสถาบันนี้แล้วอ่ะมันหมดทุกวิชาแล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบว่าไปเลือกสิ่งที่ผมชอบกลับบ้าน
ครับผมก็ได้
วันสุดท้าย
ของประกอบฉากต่างๆ
ครับ
ใช่ฮะเอ้ยรูปนี้อะไรเงี้ยเรากลับบ้านเฮ้ยเอาโต๊ะ
ผมก็มีโต๊ะอาหารมาผมก็เอามาหยิบมา
มึงขนกันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยคุณบ้าเนี่ย
ไม่
คุณเอาโต๊ะกลับบ้านเลยเหรอ
ก็ผมขอพี่กบมา
เดี๋ยวคุณมอสครับลืมมั้ยเหรอบ้านรวยอ่ะ
เริ่มอึกอัก
ลืมหรือเปล่า
ไม่ มันเป็นของชิ้นคือ ไม่
มีแต่อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้ไหมจากการรูปอะไรเงี้ยเก็บ
เดี๋ยว ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวฟัง
บ้านรวยเอาโต๊ะกลับเลยเหรอ
กลับบ้าน
ไม่แม่
ไม่อย่างนี้เขา
แม่ชอบ
แอปหลุด